เสน่ห์ภายในของผู้หญิงนะคะ ที่จะทำให้ผู้ชายเนี่ยติดคุณนะคะ ก็คือเสน่ห์ที่มาจาก feminine energy นะคะ feminine energy เนี่ยฟ้าพูดถึงบ่อยมากๆเลย เพราะว่าผู้หญิงนะคะ แตกต่างจากผู้ชายก็เพราะตรงนี้แหละ แต่ถ้าคุณนะคะ หมดในเรื่องของตรงนี้คือ feminine energy ของคุณหายไป กลายเป็นคนที่น่าเบื่อนะคะ กลายเป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มี good vibe นะคะ ผู้ชายนะคะก็จะรู้สึกว่าคุณเนี่ยขาดเสน่ห์นะคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องรูปร่างหน้าตาภายนอกของคุณเนี่ยมันอาจจะมีเสน่ห์ได้แค่ระยะสั้นๆนะคะ เพราะคนเรานะคะอยู่ด้วยกันไปนานๆมันก็เกิดความเคยชิน ดังนั้นค่ะอย่าทำให้ inner นะคะ feminine energy ภายในของคุณเนี่ยมัน drop นะคะ ซึ่งไอ้คำว่า energy ของผู้หญิงเนี่ยมันจะ drop นะคะ และผู้หญิงนะคะที่วัย สามสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยบอกเลยว่า energy ภายในเนี่ยนะคะในเรื่องของอารมณ์เนี่ยมันจะ drop ได้รวดเร็วมากๆไปตามอายุนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองไปถึงจุดนั้น จุดที่อารมณ์ของคุณ energy ของคุณเนี่ยทำลายความสัมพันธ์นะคะ แต่วันนี้ฟ้ามีตัวช่วยนี่เลยค่ะ Passion Plus นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะไปช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนของผู้หญิงทุกคนนะคะ เป็นสมุนไพรที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะไปช่วยปรับระบบภายในของคุณเมื่อฮอร์โมนสมดุลนะคะ อารมณ์ของคุณ energy ของคุณเสน่ห์ภายในของคุณก็จะถูกดึงออกมาใช้ได้เมื่อคุณมี energy นะคะ เมื่อผู้หญิงเนี่ยได้นอนหลับพักผ่อนเต็มที่ตื่นมาด้วยความสดใสนะคะ คุณก็จะสามารถบริหารเวลาชีวิตรักและชีวิตของคุณเอง รวมทั้งการดูแลตัวเองของคุณด้วยให้ Passion Plus ช่วยคุณค่ะ